สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแคสเกม GTA SAN กันนะครับ เราก็จะมาทำภารกิจกัน ภารกิจแรกครับ เดี๋ยวผมขอขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงที่หมายผมก็จะเริ่มทำภารกิจกันเลย ครับผมนี่เราก็มาถึงที่หมายทำภารกิจกันแล้วนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ภารกิจอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันก่อน เดินกันอย่างกับบอยแบนด์เลยครับ รถระเบิดไปแล้วนะครับหนึ่งคัน ต้องไปเอาจักรยานนะครับ แล้วก็ขับตามพวกเราไป เอาไปทางนู้นครับ ซิ่งครับ ซิ่งตามเลยครับ โอเคครับ ถ้ามีเสียงลมยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ เลี้ยว ผมก็จะทำภารกิจจนจบหมดทุกภารกิจไปเลยนะครับ รีบๆครับ รีบๆ ตามไม่ทันแล้ว โอ้ย มันยิงผมครับ เราต้องกลับไปหาพวกเราก่อน โอเคครับ มากันครบแล้ว โอเคครับ ขับตามไปครับ โอ้ย รถมาบังนะครับ เอาไปเลย รีบๆครับรีบๆ โอเคครับอยู่นั่น โอ้ยผิดทางนะครับ อีกแล้วครับตกหลุมอีกแล้ว โอเคครับได้สบาย ทางไหนครับโอเคครับลงทางนี้เลยครับ นั่นครับอย่างนั้น โอเคครับจัดไปครับ เอาอยู่ดีวิ่งมากระโดดให้รถชนเฉยนะครับ โอเคครับปั่นปั่นปั่นสองครับปั่นครับ เจอเป้าหมายแล้วครับ โอเคครับผม โอ้ยมีโชว์ยกล้อด้วยครับ <laughs> โอเคครับแยกย้ายแล้ว โอเคครับเรามีบ้านแล้วครับ เกมนี้ผมก็เพิ่งโหลดมานะครับ ได้ลงแค่มอดเรียกรถ เท่านั้นเองครับ อันน่ะ เดี๋ยวเรา ไปขับรถเล่นกันดีกว่าครับ ขอเรียกรถแป๊บนึงครับ ส่วนใครอยากให้ผมแจกลิงก์เกมก็เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าคน ดูเกิน 100 ผมก็จะอัพคลิปไว้อัพลิงก์ให้เลยนะครับ พร้อมวิธีติดตั้งเรียบร้อย ในแค่ไฟล์เดียวนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์อีก เดี๋ยวเราจะไปลองรถคันนี้กันนะครับ ที่ ใกล้ทะเลครับ โอเคครับพุ่งไปเลยครับ ชนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะหาม็อด รถ กระบะแต่งมาลงให้ชมกันดูครับ อันนั้นดิฟเลยครับ จัดไปครับ สิ่งครับเรียบร้อยเรียบร้อย ชนไปตามระเบียบครับ โอเคนะครับ เรื่อยๆครับผม เอาชวนตำรวจแล้ว พุ่งลงทะเลไปแล้ว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ มาทำภารกิจที่2กันให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ